สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของโจ้สองศรีทุกท่านนะครับวันนี้โจ้สองศรีกลับมาแล้วนะ มาดูกันว่า วันนี้โจ้สองศรีมีอะไรมาฝากทุกคนทุกท่านนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับมาดูเอาใหญ่ๆเลยโจ้สองศรีกลับมาแล้วนะ วันนี้ก็ มีสปป.มาฝากนะทุกคนครั้งก่อนนะครับใครอยู่ในบ้านของผมก็ เข้าเต็มๆนะครับเข้าไปเต็มๆนะครับที่สปป.เนี่ย เข้าไปเต็มๆที่18นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยครับ เสียดายนะครับให้718ออก318เสียดายนะครับ โอเคมาดูกันการคำนวณยังไงนะครับใครที่อยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมจะเริ่มงวดที่วันที่17เดือนพฤษภานะครับ17พฤษภาเนี่ยหวยออกไปที่846ล่างออกไปที่98นะครับ846ล่างไปที่98มาดูการคำนวณกันว่าผมจะคำนวณยังไงโอเคผมเริ่มคำนวณให้ดูแล้วกันนะครับ ก็นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับโจ้สองศรีเนี่ย ย้ำทุกครั้งเตือนทุกครั้งนะครับว่า ผมไม่สนับสนุนให้ทุกคนนะครับเล่นการพนันหรือว่าหวยใต้ดินใดๆทั้งสิ้นนะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่ง ของรัฐบาลนั้นๆเท่านั้นนะ ดูเพื่อการศึกษานะทุกคนนะดูเพื่อการศึกษาหรือว่าใครดูหรือมาดูมา discuss กันมาช่วยกันดูว่าผมคำนวณถูกหรือเปล่านะทุกคนนะ โอเคมาดูกัน โอ้สวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนเลย สวัสดีนะครับสวัสดีเที่ยงแบบนี้นะครับเปิดไปด้วยกินข้าวไปด้วยดูผมไปด้วยก็ได้นะครับสูตรมีง่ายๆเลยครับสูตรดูตามผมเลยง่ายๆครับผมจะใช้10บนบวกหน่วยบน10บนบวกหน่วยบนบวกด้วย7บวกได้เท่าไหร่นะครับไปเพิ่มอีก1แต้มนะครับก็เป็นเลข7นะครับแล้วนำไปเล่นกันนะครับหน่วยบน บวกด้วย10บนก็คือ เอาหลักหน่วยกับหลัก10มาบวกกันนั่นแหละนะครับได้ค่าเท่าไหร่แล้วนำไปเพิ่มเป็น7แต้มนั่นเองมีแค่ครับมีแค่นั้นเลยนะครับมีแค่นั้นเลย โอเคทุกคนมาดูกันผมจะเริ่มที่งวดแรกคืองวดนี้นะ วันนี้ไม่ได้เขียนนะทุกคนจะพิมพ์เอานะครับจะใช้หลักการพิมพ์เอานะครับ โอเคนะครับผมจะเริ่มที่งวดนี้นะครับเขาบอกว่าใช้หลัก10บน บวกหน่วยบนแล้วบวกด้วย7คงที่10บนคืออะไรครับทุกคน10บนคือ4ไง10บนคือ4เห็นไหมครับ10บนคือ4เห็นไหม4บวกด้วย6เห็นไหมครับได้เท่าไหร่4บวก6ได้เท่าไหร่ พิมพ์มาหน่อย4บวก6ได้เท่าไหร่ ทุกคน 4บวก6นะครับได้เท่ากับ10นั่นเองได้เท่ากับ10ผมจะใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือเลข0นะครับ แล้วไปเพิ่มไปอีก7แต้มนะครับ0เพิ่มไป7ก็คือ7 0กับ7นั่นเอง0กับ7นั่นเอง ในลักษณะนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับโอเค งวดนี้เป็นไงงวดนี้เป็นไงนะครับงวดต่อมาหวยออกไปที่573ล่างออกไปที่85นะครับก็เข้าไปที่ตัวนี้นะ เข้าไปที่ตัวนี้นะเข้าไปที่ตัวนี้นะเป็นงวดที่1นะครับเป็นงวดที่1นะทุกคนนะ คำนวณง่ายๆครับคำนวณง่ายๆตามนี้เลยนะครับต่อมา คุณยุพานะครับคุณยุพาบอกว่า10ขอบคุณมากครับขอบคุณมากคุณยุพาให้ความร่วมมือนะครับต่อมาเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ10บนคืออะไร10บนคือ7นะครับพิมพ์ไปเลย7นะครับ พิมพ์สีดำเลยพิมพ์มา7นะครับ7ทำอะไรครับ7ไปบวกอยู่กับอะไรหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยบนพูดผิดหลัก10บนบวกหลัก10ล่าง10ล่างก็คือ7หลัก10บนบวกหลักหน่วยบนโอ้โห10บนคือ7 10ล่างคืออะไรครับ10ล่างก็คือเลข3นั่นเองนะครับบวกกันได้เท่าไหร่ครับทุกคน บวกกันได้ ก็ได้10ไงครับได้10ตัวเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นได้10ตัวเดิมนะครับเราจะใช้เฉพาะหลักหน่วยก็คือเลข10นะครับเพิ่มไป7แต้มนะครับเพิ่มไป7แต้มก็คือเลข7เพราะฉะนั้นเลขที่เราได้ก็คือ0กับ7เห็นไหมครับ0กับ7 0กับ7นะทุกคน ได้0กับ7มาเรามาดูผลงวดต่อมานำ0กับ7ไปเล่นงวดต่อมาหวยออกไปที่อะไรครับหวยออกไปที่487ล่างออกไปที่54 487ล่างออกไปที่54เข้าอะไรครับเข้าอะไรเข้าไปที่เลข7อีกแล้ว เห็นไหมครับ สูตรมีแค่นี้เลยนะครับต่อมาล่ะต่อมาเหมือนเดิมครับ10บนบวกหน่วยบน10บนคืออะไรครับ10บนคือ8นะครับบวกด้วยหน่วยบนก็คือเลข7นะครับผลลัพธ์ที่ได้เท่าไหร่ครับทุกคน ผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่าไหร่ผลลัพธ์ที่ได้ได้15นะ15นี่ครับ15นะครับเราจะใช้เฉพาะเลข5นะบวกเพิ่มไป7แต้ม5บวก5บวก7เป็นเท่าไหร่ครับ5บวก7เป็น12นั่นเองนะครับได้5กับ2นะทุกคน ได้5กับ2แล้ว5กับ2ไปเล่นนะครับไปเล่นไปจับเล่นนะครับ ผม อยู่ในบ้านผมจะจับเจาะให้นะจับเจาะแล้วเจาะ3ตัวให้นะครับทุกคนมาดูทุกคนมาดู นะครับ มาดูผลรางวัลงวดต่อมาออกไปที่572 572ล่างออกไปที่25ทุกคนเห็นอะไรไหม เข้าแบบเด้งๆนะครับเข้าบนเข้าล่างเข้าเด้งเข้าไม่รู้จะเด้งยังไงนะครับเข้าหมดเลย ดีครับพี่โจ้สวัสดีครับสาวผู้ไทยนะครับสวัสดีสาวผู้ไทยด้วยนะครับก็เข้าหมดเลยนะครับเข้าทั้ง5ทั้ง2เข้าหมดเลยนะครับสูตรนี้เดินดีมากเลยนะโอเคมาดูต่อเลยมาดูต่อเลย5 7 2นะครับนำมาทำอะไรกันสูตรเขาบอกว่า10บนบวกหน่วยบน10บนคืออะไรครับ10บนคือ7นะครับบวกด้วย หน่วยบนก็คือเลข2ถูกไหมครับได้เท่าไหร่ได้เท่ากับ9นะครับทีนี้9ไปทำอะไรครับ9ไปบวกอีก7แต้ม9ไปบวกอีก7แต้มเป็นเท่าไหร่9บวก7เป็นเท่าไหร่16เราจะใช้เฉพาะเลข6นะทุกคน16เราจะใช้เฉพาะเลข6นะครับ ทีนี้มาดูผลรางวัลงวดต่อมาหวยออกไปที่อะไรครับหวยออกไปที่667ล่างออกไปที่46 667ล่างออกไปที่46เข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วเข้าอะไรครับเข้า6แบบเด้ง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 ไปยันหลักร้อยอ่ะทุกคนดูดิเด้งไปยันหลักร้อยอ่ะเข้าจังเลย นะครับเข้าสุดๆนะครับเข้าสุดๆเห็นไหมครับสวัสดีคุณดวงใจด้วยนะครับสวัสดีครับ เห็นไหมครับอ่ะไปต่อนะครับผมจะใช้ช่วงเวลาสั้นๆนะครับเดี๋ยวพักเที่ยงไปทานข้าวกันทุกคนจะได้ไปทานข้าวกันโอเคมาดูผลงวดต่อมานำมาคำนวณเหมือนเดิมนะครับ10บนบวกด้วยหน่วยบนบวก7คงที่10บนบวกด้วยหน่วยบน10บนคืออะไรครับ10บนคือเลข6ครับนี่ครับ พิมพ์ไม่ได้ครับแป๊บนึง10บนคือเลข6นะครับบวกด้วยอะไรครับ6บวกด้วย7นั่นเอง7คืออะไรครับ7คือหน่วยบนนั่นเอง7คือหน่วยบนคือตรงนี้นะ7คือหน่วยบนนะครับ6บวก7นะครับผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่าไหร่ผลลัพธ์ที่ได้เท่าไหร่6บวก7ได้เท่ากับ13นั่นเองเราจะใช้เฉพาะเลข3นะครับ เลข3นะครับเราจะใช้เฉพาะเลข3ไปบวกกับอะไร บวกเพิ่มไปกี่แต้มบวก3ไปบวกกับ7เป็นเท่าไหร่ครับเป็น10เราจะใช้เฉพาะเลข0นะ ทุกคนเราจะใช้เฉพาะเลข0นะ มาดูผลรางวัลงวดต่อมานะครับวันที่29นะครับงวดต่อมาหวยออกไปที่835ล่างออกไปที่68 835ล่างออกไปที่68เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเข้าอีกแล้วเข้าตัวไหนเข้าเลข3ไงครับ เข้าไปที่3บนนะครับ3บนก็คือ35นั่นเอง3บนนะ เห็นไหมครับทุกคน คนเข้ามาเยอะแล้วนะครับคนเข้ามาเยอะแล้วช่วยเคาะหน้าจอรัวๆเลยเคาะหน้าจอรัวๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เคาะหน้าจอรัวๆนะครับเคาะหน้าจอรัวๆให้ขึ้นหัวใจให้หน่อยนะครับทุกคนมาดูต่อนะทุกคนดูต่อนะครับใช้ผลรางวัลงวดนี้แหละงวดที่ออก835มาคำนวณนะครับจะใช้10บนบวกหน่วยบน10บนบวกหน่วยบน10บนคืออะไร10บนคืออะไร10บนก็คือเลข3นั่นเองเป็นเลข3นะครับไปบวกอยู่กับเท่าไหร่3บวกอยู่กับหน่วยบนก็คือเลข5นะครับผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่บอกมาหน่อยแล้วบอกมาหน่อยเป็น8นะครับ เป็น8นะทุกคน ได้8นะครับ8ไปบวกกับ7เป็นเท่าไหร่8ไปบวกกับ7เป็น 15 นั่นเองนะครับโอเคนะครับงวดนี้หลุดนะครับงวดนี้หลุดนะทุกคนนะ งวดนี้หลุดผมจะ กากบาทไว้อย่างนี้เลย x x x นี่ครับหลุดไปทั้งคู่เลยนะครับมีเข้ามีหลุดนะสูตรมีเข้ามีหลุดนะทุกคนนะรู้วันนี้หลุดผมจะสีแดงไว้แล้วกันนี่สีแดงไว้หลุดนะครับ นะครับมีหลุดมีเข้ามีหลุดนะแต่ว่าสูตรนี้เดินดีนะครับสูตรนี้เดินดีนะครับมาคำนวณต่อมาเลยครับงวดต่อมานะครับหวยออกไปที่922 92279นะครับหลุดนะครับ92279ทีนี้เราจะเอามาคำนวณเหมือนเดิมนะครับ หลัก10บนคืออะไรครับ10บนคือ2นะครับบวกอยู่กับ10ล่างหน่วยล่างไอ้หน่วยบนพูดผิดโอ้ยลิ้นพันหมดแล้ว10บนบวกหน่วยบน2บวก2เป็นเท่าไหร่ครับ2บวก2เป็นเท่าไหร่ เป็น4นั่นเองนะครับ4ไปทำอะไรกับต่อครับ4ไปทำอะไรต่อ4ไปบวก7นั่นเอง4บวก7เป็นเท่าไหร่ทุกคน4บวก7เป็นเท่าไหร่4บวก7เป็น11นั่นเองนะ4บวก7เป็น11นั่นเองนะครับก็เอา4กับ1ไปจับเล่นนะครับ4กับ1ไปจับเล่น ผลรางวัลงวดต่อมาหวยออกไปที่556ล่างออกไปที่15นะครับผมจำได้งวดนี้ทุกคนในบ้านของผมก็ถูกไปที่เลข1นะเข้าไปที่เลข1ก็คือ15นั่นเองนะครับเข้าไปที่เลข1ก็คือ15ก็รวยกันทุกคนก็เข้ากันทุกคนนะครับ โอเคนะครับต่อมานะครับเราจะใช้นะครับ10บน บวกหน่วยบนเหมือนเดิมนี่ครับ10บนบวกหน่วยบนเหมือนเดิมก็คือเลข5นะครับ5ไปบวกกับ6ผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่าไหร่ครับทุกคน5กับ6บวกกันได้เท่าไหร่5กับ6บวกกันได้เท่าไหร่ได้11นะครับได้11นะครับเราจะใช้เฉพาะเลข1นะเอาใช้หลักหน่วยอย่างเดียวนะคือเลข1นะครับ เราจะใช้เฉพาะเลข1นะครับ1ไปทำอะไรต่อ1ไปบวกเพิ่มไปอีก7แต้มเป็นเท่าไหร่1บวก7เป็นเท่าไหร่ครับเป็น8นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอา1กับ8เนี่ยไปเล่นนะครับ1กับ8ไปเล่นได้เท่าไหร่ครับ1กับ8ไปเล่นมาดูผลรางวัลงวดต่อมาหวยออกไปที่เท่าไหร่หวยออกไปที่8 9 5ล่างไปที่68นะครับเข้าไปที่เลข8นะครับทุกคนเข้าไปที่เลข8ที่หลักหน่วยล่างนั่นเองนะครับดูดิดูเข้าดิครับ9งวดนะ10งวดนะเข้าไปผมเอามา10งวดนะตอนนี้1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8งวดเพิ่งผิดไปงวดเดียวเองนะทุกคน8งวดเพิ่งผิดไปงวดเดียวเองนะนะครับโอเคมาดูต่อเนื่องมาดูต่อเนื่องนะครับนี่ครับต่อเนื่องเลยนะเราจะใช้10บนบวกหน่วยบนนะครับก็คือเลข9นะเลข9บวกหน่วยบนก็คือเลข5นะครับบวกกันนะครับได้เท่าไหร่ครับ9บวก5เป็นเท่าไหร่14นั่นเอง14นะครับ14 14นะครับเราจะใช้เฉพาะเลข4นะครับ4ไปบวกกับอะไร4ไปบวกกับ7อย่าลืม4ไปบวกกับ7ได้เท่าไหร่4บวก7ได้11นะครับเราใช้เฉพาะเลข1นะทุกคน นำ4กับ1ไปเล่นนำ4กับ1ไปเล่นทุกคนนำ4กับ1ไปเล่นนะครับมาดูผลรางวัลงวดต่อมางวดล่าสุดเลย งวดล่าสุดหวยออกไปที่เท่าไหร่นะครับออกไปที่318ล่างไปที่03เห็นไหมครับ318ล่างไปที่03นะครับ ปรากฏว่าเข้าไปที่อะไรครับเข้าไปที่เลข1นั่นเองผมก็จับให้ทุกคนในกลุ่มนะ17 18 19เข้าหมดเลยนะครับเข้าไปหมดเลยเสียดายให้ไป718นะมันออก318เสียดายมากเสียดายเสียดายนะครับแต่ไม่เป็นไร2ตัวก็ยังได้กันทุกคนนะครับทุกคน2ตัวก็ยังได้ทุกคน โอเคมาดูงวดนี้งวดล่าสุดนี้งวดวันนี้นะครับงวดวันที่ นำงวดวันที่7มาคำนวณงวดวันที่9นะครับมาดูงวดนี้จะคำนวณได้ตัวไหนนะครับก่อนจะไปคำนวณนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อไม่พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้นะอย่าลืมนะทุกคนโจ้สองศรีไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันหรือว่าหวยใต้ดินใดๆทั้งสิ้นนะสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของรัฐบาลนั้นๆเท่านั้นนะโอเคมาดูกันสูตรเขาบอกว่าอะไร10บนบวกหน่วยบน10บนคืออะไรครับ10บนคือ1หน่วยบนคืออะไรหน่วยบนคือ8นะครับนำมาบวกกันเลย1ไปบวกกับอะไรครับ1ไปบวกกับ8นะครับผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่าไหร่ครับผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่ากับเลข9นั่นเองได้เท่ากับ9นะ9ทำอะไรต่อ9ไปบวกกับอะไรครับ9ต้องไปบวกกับอะไรอีก1ตัว9ไปบวกกับอะไรกับ7นั่นเอง9บวก7เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ16นะครับเราจะใช้เฉพาะเลข6นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้แล้วกันสรุป ประเทศสปป.วันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวสปป.เที่ยวบินที่9กับ6นะเที่ยวบินที่9กับ6นะครับ รูดไปเลยใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ได้9 and 6นะครับ นี่ครับได้ตัวนี้เลยนะครับได้ตัวนี้เลยทุกคนได้เหมือนกันไหมผมคำนวณตรงไหนผิดไหมนะครับใครเห็นว่าผมคำนวณตรงไหนผิดพิมพ์มาได้นะครับ โอเคทีนี้มาดูตัวเจาะทุกคนคงจะรอตัวเจาะที่ผมจะเจาะให้นะครับผมจะเจาะให้ตัวเดียวรีบดูนะครับใครอยู่ใน แพลตฟอร์มทาง TikTok นะครับผมจะเจาะให้ดูตัวนี้นะครับผมเจาะแม่นมากนะผมเจาะแม่นนะมากนะครับผมจะให้เด่นไปที่เลข6นะครับ6อะไรล่ะทีนี้6อะไร6อะไร60ครับ กดไลค์กดแชร์ไปครับ61 62 62 63 64 65 67นะครับนี่ครับ2ตัว ทั้งหมด7ตัวนะครับผมจะให้ทั้งหมด7ตัวแบบนี้ตลอดนะ1 2 3 4 5 6 7 7ตัวตลอดนะครับแล้วก็ ทาง แล้วก็ทางหลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมจะจับไปที่เลขอะไรดี หลักร้อยทุกคนว่าเลขอะไรดีทุกคนนะครับ หลักร้อยทุกคนว่าได้เลขอะไรดี พิมพ์เร็ว หลักร้อยได้เลขอะไรพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อย หลักร้อยทุกคนชอบเลขอะไรนะครับ ไปจับเอาเองนะหลักร้อยผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ หลักร้อยแต่ผมชอบไปที่เลข3นะทุกคน ก็จะเป็น360 361 362 364และสุดท้ายเป็น365นะครับนี่ครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย บางคนบอก3บางคนบอก9นะครับ โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคนทาง YouTube นะครับที่ติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมมีคลิปดีๆแบบนี้อีกผมจะนำมาคำนวณให้ทุกคนดูอีก เรื่อยๆแบบนี้นะครับทุกคน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ โอเคนี่ครับนี่ครับ ติดตามช่องด้วยนะ ลองคำนวณตามดูครับมันเดินดีจริงๆนะครับ